สนับสนุนโดยแชมพูเรมิ สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า สอง สี่ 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 แปด ข้าวใหม่ปลามันคู่รักสุดฮอตของวงการหมอลำจะเป็นใครไปไม่ได้ต้องคู่นี้เลย บอย ศิริชัย แอน อรดี หลังจากเข้าพิธีวิวาห์กันไปแล้ว ชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้าง เราไปอัปเดตกันค่ะ
ยังรับงานต่างคนต่างรับงานอยู่ครับของในส่วนของคอนเสิร์ตของอรดีแบนด์แล้วก็ของหมอลำใจเกินร้อยแต่บางงานก็ได้เจอกันเหมือนเดิมแต่ชีวิตในช่วงกลางวันก็อยู่ด้วยกันครับแต่กลางคืนแยกกันทำงาน <laughs> ครับ
จริงๆก็ไม่ไม่ได้ถือว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเราก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าการแต่งงานก็คือที่จริงก็จะไม่ได้แต่งแต่ก็คือจะมั่นเฉยๆแต่โอเคได้เชิญแขกแล้วก็แบบอ่ะแต่งไปเลยครั้งเดียวก็เลยจะปุบปับนิดนึงค่ะก็เลยถือว่าโอเคก็เป็นการอ่าบอกกล่าวกับทุกๆคนแล้วนะว่าเราทำตามประเพณีแล้วเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยการการแต่งงานก็ถือว่าเป็นเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่โอเคโล่งโล่งไปแล้วตอนนี้ก็ลุยงานอย่างเดียวใช่ค่ะ
ครับ
แล้วจะเปิดอู่เลยไหมคะ
เปิดเปิดมานานแล้ว
เปิด เปิดมานานแล้วครับแต่ยังไม่มา <laughs> อยากได้ลูกชายนะแต่ถ้ามาก็คือ ได้หมด
ได้หมดได้หมดค่ะแอนก็ได้หมด
ครับ ต้องหาหมอครับมีมีแผนว่าจะไปหาหมออยู่แต่ช่วงนี้งานยังเยอะอยู่ครับแต่ถ้ามาธรรมชาติเราก็เราก็ดีข้อเรื่องงานค่อยวางแผนใหม่แต่ถ้ามา อ่าถ้าไม่มาก็หาหมอครับ
เราคิดไว้ว่าอยากจะมีสักกี่คนดี
สี่คนครับ
โอ้โห
ชายหรือหญิงครับ
<laughs> ได้ได้หมดครับได้หมดแต่ก็อยากมีลูกชายด้วยว่า
มีทายาทคนแรกจะตั้งชื่อโรเล็กมีที่มาที่ไปยังไง
<laughs> อ๋อผมอยากมีนาฬิกาโรเล็กแล้วผมไปแอบไปซื้อคนเดียวแล้วหาซื้อแบบกว่าจะได้อะไรประมาณนี้ผมก็เลยแบบพูดในไลฟ์สดกับแฟนคลับว่าเออถ้ามีลูกนะจะตั้งชื่อว่าโรเล็กอะไรประมาณนี้ครับเขาก็เลยแฟนคลับก็เลยแซวก็เลยเรียกกันติดปากมาเลยเดี๋ยวให้มาก่อน <laughs> ตอนนี้ขอให้มาก่อน
ขอให้น้องโรเร็กซ์มาเร็วๆนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย